สวัสดีครับพี่ครับมาสมัครงานครับพี่
อ่ะเชิญนั่ง น้องจากไหนอ่ะ
เอ่อผมเอ่อเป็นคนแถวนี้ครับมาสมัครงานครับ
ทำงาน
ครับเคย
แล้วอายุเท่าไหร่ละ
อ๋อตอนนี้ก็สามสิบกว่าแล้วครับ
โอ้หน้าอ่อนนะมึงอ่ะ
ผมหน้าเด็กครับผมหน้าเด็กครับ
แล้วเคยมีประสบการณ์ทำงานอะไรบ้าง
เออผมทำงานตั้งแต่อายุสิบห้าครับแล้วก็เอ่อมาเรียนปริญญาตรีที่ชิคาโกครับครับแล้วก็ปริญญาโทที่เมืองเช็กนะครับแล้วปริญญาเอกที่เมืองอ๊อกฟอร์ดนะครับแล้วก็ปัจจุบันมาออกเหล็กออกเหล็กอยู่สายงานก่อสร้างครับ
การศึกษาดีเนี่ยเราอ่ะเอ่อไหนลองบอกเหตุผลมาหน่อยดิว่าทำไมพี่ถึงต้องรับเราเข้าทำงาน
ก็บริษัทพี่ขาดคนครับพี่ก็บริษัทพี่ขาดคนครับพี่
เออเนาะ ขาดคนก็ต้องรับอ่ะเนาะ
ครับ
เก่งด้วยนะ
ครับ
ปริญญาตรีจาก
ชิคาโก
ปริญญาโทจาก
เช็ก
ปริญญาเอกจาก
ออกฟอร์ด
เออคนพรุ่งนี้ก็มาออกเหล็กที่ร้านแล้วกันเนาะ
ครับผม
โอเคกูรับมึงไป
ครับ
เออนะ บูเลยฮากันบ่าบานี้อ่ะ